สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวของเล่น แล้วก็ฝึกสมาธิน้องกันนะคะ ก็คือตัวนี้เลยเลโก้เลยกวินพร้อมยังครับ
เห
โอเค เดี๋ยวเราไปต่อเลโก้กันเลยนะครับ เดี๋ยวพี่วิเตรียมของในนี้ให้นะครับ ชิ้นส่วน โอเคไหมครับ ข้างในนี้ก็จะเป็นตัวต่อนะคะ แล้วก็มีคู่มืออยู่ข้างในด้วย จะมีรถ มีหุ่น แล้วก็มีรูปบ้านนะคะ มี3รูปนี้เลย แต่วันนี้น้องจะมาต่อรูปนี้นะคะ นี่ก็คือสำหรับตัวต่อรถนะคะ ก็เราเตรียมอุปกรณ์ไว้ทั้งหมดแล้ว แล้วก็อย่าลืมคู่มือกันนะคะ เรามาดูคู่มือก่อน รูปแรก นี่ ภาพนี้เขาให้ใส่วงล้อทั้งหมด4ล้อนะคะ ภาพแรก ปุ๊บเลย เก่งมากครับ ได้แล้วครับ1ล้อ โอเค ล้อที่2โอเคครับ ล้อที่3โอเค ครบแล้วทั้งหมด4ล้อ นับเลยครับใช่ทั้งหมด4ล้อหรือเปล่า โอเคครับต่อไป เป็นสี่เหลี่ยมยาวๆนะคะเป็นสีแดงแล้วก็สีน้ำเงิน โอ้โหทำก่อนแล้วเก่งมากเลย เก่งจังเลยเก่งมาก ต่อไปเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะซ้ำ2ชิ้น โอเคครับ อ่ะคืนนี้นะครับ ติดตรงนี้ได้ไหมครับ หมุนกลับได้อีกด้านนึง โอเค ติดเลย เป็นไรครับ เป็นไรหรือเปล่า
ไม่เป็น
อ๋อไม่เป็นอะไรพี่ช่วยถือ กดให้แน่นๆเลยนะครับ อันนี้ต้องใส่ฝั่งนี้นะครับ กดตรงนี้ให้แน่นก่อน เอามือนี้วางไว้ก่อน แล้วตัวเองก็ใช้มือจับรถไว้ไม่ใช้มือจับรถไว้แล้วมีข้อจับก่อนนะครับ จับรถไว้ หมุน พลิก พลิก โอเค พลิกอีก โอเคหยิบขึ้นมา กดลงไปให้แน่นๆ โอเค มือซ้ายจับรถไว้ครับ พลิก โอเค พลิกอีก อีกรอบนึง โอเค ต่อไปภาพที่4นะคะ เราก็จะใส่รูปสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็สีดำ สีน้ำเงินอยู่ตรงนี้ครับ เอาใส่สีดำก่อนก็ได้ครับ
สีน้ำ
ใช่ มือซ้ายจับรถ กดลงไปครับ แล้วสีน้ำเงินใส่ตรงนี้นะครับ โอเค เราต่อสีดำแล้วก็สีน้ำเงินแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นสีดำแล้วก็เป็นรูปตาข่ายนะคะ แล้วก็ที่นั่งนะคะ
ทำไมล่ะ
พวงมาลัยรถ
ทำไมล่ะ
โอเค แล้วก็ที่นั่ง
ก็ได้นั่ง
ใช่ครับ พวงมาลัยรถ กดให้แน่นๆปึ๊บ พี่ช่วยปึ๊บ ใช่ครับ แล้วก็ใส่รูปสามเหลี่ยมแล้วก็รูปสีน้ำเงินนะคะก็สีอ๋อขอโทษค่ะสีเหลืองแล้วก็สีดำนะคะรูปสามเหลี่ยมสีเหลืองแล้วก็สีดำ สีเหลืองใส่ตรงนี้ครับ หมุน ใช่ กดลงเลยขยับมาอีก โอเค กดลง ปึ๊บ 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 โอเค พี่ช่วย ต่อไปอันนี้ครับ ใส่ตรงนี้เลย กดลงไปเลยครับ โอเค ต่อไปสีดำใส่ตรงนี้สองข้างนี้ครับ ด้านข้างตรงนี้ครับ ตรงนี้ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ ถูกต้องครับ กดลงไปเลย เก่งมาก แล้วก็กลับรถ สีดำนี้ครับ ตรงนี้ครับ โอเค สีดำเสร็จแล้ว ต่อไป ทั้งหมดที่เราต่อ3ชิ้น มีสีดำ สีเทา 2ชิ้น แล้วก็สีเหลืองนะคะ พร้อมยังครับ สีดำ สีเทา แล้วก็สีเหลือง ขยับมาตรงนี้ครับ โอเค น้องก็ต่อสีดำไปเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มเอาสีเทาเข้าไปแล้วนะคะ เอาที่ช่วยครับ ปึ๊บ โอเค อาจจะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีหลายชิ้น
เอาสีเหลือง
ใช่ครับ สีเหลือง ใช่ โอเค ช่วยหน่อย เมื่อกี้วินต่อส่วนนี้นะคะ ต่อส่วนท้าย โอเค วินได้มาครึ่งทางแล้ว โอเค ใกล้จะเสร็จแล้ว ต่อไป เรามาได้ครึ่งทางแล้วนะ ทีนี้ต่อท้ายรถกันนะครับ สีแดง แล้วก็สีแดงแล้วก็สีเทานะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ สีเทาพี่ไม่ได้หยิบออกมาให้ มาแล้วสีฟ้ามาแล้วขอโทษที่ให้รอนะครับ โอเค ต่อไปเราจะใส่ อุปกรณ์
อุปกรณ์
โอเค หรือว่ามีจะติดนี้ก่อนดีครับ โอเคติดอุปกรณ์ก่อน
อุปกรณ์
โอเค แล้วก็ต่อไปสุดท้ายก็ติดอันนี้นะคะ ที่หุ้มรถนั่นเอง กดเลยปุ๊บพี่ช่วยถือพี่ช่วยจับกดเลยครับ ปึ๊บ ได้ยังดูโอเค ได้แล้วเก่งมากครับอ่ะ พี่ช่วยให้แน่นๆนะครับปึ๊บโอเค โอเค มันหลุดใช่ไหมต่อไป มันหลุดไหมครับ โอเค ต่อไปใส่นี่นะครับข้างในนี้นะครับ หมุน โอเคจับแบบนี้นะครับอันนี้จับเข้าไปผลักเข้าไปข้างใน พี่ช่วยนะครับยากนิดนึงปึ๊บโอเครถก็เสร็จแล้วโชว์รถหน่อยครับโชว์รถหน่อยนี่ทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเรื่องต่อครับเสร็จแล้วโชว์หน่อย เย้เนี่ยนี่ก็ต่อเองจนเสร็จนะคะ มีบางขั้นตอนเราต้องช่วยนะคะ เพราะมันจะยากนิดนึง แล้วก็มี ชิ้นส่วนเยอะด้วยนะคะจำนวนเยอะมากเลยเลโก้ โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย